คำที่คนอื่นเขาไม่ตลกแต่ผมฮา
มันจี้จุดพอดี
มันเคยแบบว่าเดี๋ยวนะโอ้โหตรงนี้เลย
นี่สังเกตเห็นนะคะยินดีต้อนรับนะคะสมาชิกใหม่นะคะหนุ่มหล่อสาวสวยตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ เข้ากับบรรยากาศนี่เข้ากับคุณเลยนะคะใส่หมวกมาวันนี้
เหรอครับ ก็ ผมเป็นซานตาคลอสฮะ
นี่เจอซานตี้แล้วนะคะ
แต่ว่าผมต้องขอใช้เวลาอีกสักประมาณ2 ปีไว้หนวดถึงจะยาวแบบนั้นนะครับ
2 ปีเลยเหรอเดี๋ยวซื้อหนวดปลอมมาติดให้แล้วกัน
หนวดปลอมเลยนะโอเคมา
เพลงนี้ใครร้องได้ช่วยกันนะคะล่าสุดเลยจากพี่สิงโตนะคะ
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉัน อยากอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจเราไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาหยุดต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอเอาวะก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายแต่ฉันลุกกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉันนาฬิกาคงไม่บอกคืนละวันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉันอยากอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจเราไว้วันแต่ใจของฉันบอกว่า อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาหยุดต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ One, two.
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอเอาว่าอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอโอ้ คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ
อยู่ต่อเลยได้ไหมนะคะสิงโตนาเนียนะเอ้ยสิงโตนำโชค
จะนำโชค
<laughs> สิงโตนาเนีย
นาเนียซะอย่างนั้นเดี๋ยวก็ไปอยู่กับน้ำแข็งซะครับ
พี่ชอบเนี่ย เดี๋ยวจะไปเซียรังสิตเลยนะ
เหรอ
<laughs> จัง
วันนี้เราเป็นเหมือนวงลำตัดนะแล้วมีลำมนาด้วย
ธรรมดา
มีเสียงลำมนา
อ่า มุงอื่นเขาไม่มีนะคะ
ตอนแรกฟังเนี่ยจะเหมือนเดจัมเบ้
จำได้
เดจัมเบ้มันจะเป็นกลองอย่างหนึ่งเหมือนแอฟริกาอะไรพวกนั้นนะแต่ฟังไปฟังไปเมื่อกี้มันจะมีแบบ
ดึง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  อ่า
เหมือนมีปลายเสียงมามันคล้ายๆลำมนา
ดุงดุยดุงดุยขึ้นไป
ใครที่เคยดูลำตัดเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจะเข้าใจ เฮ้ยแต่โอเคมันนะมันนะ
อันนี้ ฟ้องอายุมากเลยอะไรคือลำตัดนะที่ฉันไม่เกิดไม่ทันจริงนะใช่ค่ะ
อ๋อเหรอครับโอ้เหรอฮะ
ตกลงว่าเชิญธงชาติกันกี่โมงคะ
ชอบมีคนแอปกันตลอดเลย
อ่าไม่ได้นะคะเราต้องแย่งกันนะแอปเข้าไว้นะคะ
วันนี้ผมดีใจฮะถือว่าเป็นวงตัดแปะที่ผมรู้สึกผมสนุกที่สุดแล้วนะครับ
เช่นกันนะคะยินดีมากนะคะ
นะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีด้วยวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายของปี
ใช่
วันสุดท้ายของปีเนี่ยเราควรจะนั่งยิ้มแย้มแจ่มใสนั่งหัวเราะเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ควรมีความเครียด
สนุกสนานกันใช่เฮฮาปาร์ตี้กัน
เฮ้ยวันนี้ อยากจะย้อนกลับไปยังเลยว่าก้าวเท้าไหนออกจากบ้านวันนี้
จะได้ไปก้าวมาใหม่ใช่ไหมโอ้
<laughs> มันโอเคมากเลยวันนี้
ก่อนออกจากบ้านถ่ายวิดีโอออกมาเลย
ครับ
ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเดินทางมาถึงด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็สวัสดีเจ้าหน้าที่ BTS ข้างบนด้วยนะคะ
ครับนี่เห็นรถไฟวิ่งผ่านนี่ฮะ
สวัสดีกันทุกคนเลยนะคะวันนี้มีความสุข
รู้จักรู้จักเขาใช่ไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะก็วันนี้ปีใหม่ไงก็เขาก็ยังทำงาน
ใช่
ใช่ครับ
อยู่ก็ เผื่อได้ยินก็ Happy New Year เขาด้วย
ปีใหม่นี่เขาเลื่อนเวลาให้บริการด้วยใช่ไหมหลังเที่ยงคืนด้วยป่ะครับใช่ป่ะ
น่าจะนะคะน่าจะเลื่อนนะคะ
เหมือนแต่ละปีเขามีเลทเวลาให้
ข้างบนนี่ BTS นี่เดินฟรีนะคะทุกสถานีเลยเดิน
เขาก็เดินฟรีอยู่แล้วฮะ
<laughs> โอเคนะคะแนะนำเพลงขึ้นมาได้นะคะ ถ่ายรูปได้เช่นกันนะคะ
ถ่ายรูปได้ให้อาหารได้
อ่ะอย่า
ให้อาหารได้
บ้าพวกเราไม่ใช่เขาดินอันนี้บ้านไร่กาแฟ
อ๋อเหรอครับ เมื่อกี้นั่งร้องเพลงไปกินหมูทอดเตะจมูกมาก อย่าให้รู้นะว่าโต๊ะไหน
อย่าให้รู้นะ
จะขอบคุณมากที่สั่งเมนูนี้มาอะไรเงี้ย
มันหอมโดนใจมากเลยทีเดียวนะ
ให้เรามาดมนะครับผม นะครับ
ก็ถ่ายรูปแล้วก็ขอพวกเราดมมั่งนะคะ ดูสิ ถ่ายรูปมาดม
เมื่อกี้เพลงอะไรกันแล้ว
อ้าว
อยู่ๆก็มีคนเดินมาปรากฏตัว
ขอบอดี้สแลมนะ